สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนบ่ว่าสิฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้ก็ออกล่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
ออกล่าหยังเด้มื้อนี้
ออกไปหาเยื่องแมงขนูนเนาะมานี่
โอ
พาไปหาอ้ยู่หากินพี่น้องเอ้ย
อาหารตามฤดูแม่
แม่แมงจีนูน ใบขามมันเด้
เว้ยได้หลายแล้วบ่เฮ้ย
อันเด้
แมงขนูนน้อยพี่น้องนี่
อยู่ในใบขามอ่อน
อยู่ในใบคามอ่อนเนาะ กลางคืนภาพมันอาจสิมืดๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพ่อกันต้นมะขามพุ่นแหละไปมะขามอ่อนเนาะมันกิน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดต้นมะขามแล้วเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่แมงขนูนเต็มอยู่เลยมั้งในใบมะขามนี่ใบมะขามอ่อน
มันบอกมาบอกเขาไปยัน
ป้าต้นนี้
น้ำ น้ำกุ้มข้ามมา
ตอนนี้เฮาสิให้
ดีนะ
บ่าวจอนเพิ่นต่อยเนาะหรือเอาไม้พาดล้อเอาเลยเอาเลย
ลงไปแล้ว
เอาเลยเลย
มันขนุนขี้ไก่เหรอวะ
โอ้สิขี้ไก่จักเถือ นี่ นี่เนาะ นี่
น้อยอะไรเนี่ยนี่เนาะ ก็บ่หมกเนาะ
โตยังบ่จากมากปานใด โอ้ดีๆก็มานำเด้อ
ตัวน้อยแหง จับยากได้เนี่ยนี่
เอาขู่มาวางเถอะ
เพื่อสิได้กิน เห็นบ่พี่น้อง ตัวเล็กๆเอง
นี่
ตัวเล็กมาก <laughs> หลายอยู่เนาะ
นี่แม่ขนุนใหญ่
เขาว่าท่านเนี่ยมาเยื้องได้
อันนี้ใหญ่นี่
เขายังมาทันเคยมาเยื้องเลยเนี่ย
คะแนนก็เจ้าฮู้
เขาว่าท่านได้ตื่นโต
คะแนนก็เจ้าฮู้ก็เจ้าก็มาแล้วนี่ นี่ผู้
ยังมองลูกยังมอง ไม่เหยียบยังก่อนเดี๋ยวเนี่ย
คะแนนมันโตใหญ่เนี่ยโอ้ขอได้ว่าโอ้โห
กับแก้มอย่างดีเลยได้พี่น้องเลย
แม่นแม่นแม่นโอ้ เนาะ
โอ้หมกหมก
นี่ผู้ มาก็ได้ เอาเงา โตมันก็ชี มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ นี่พี่น้องเลยนี่ นี่ดิ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กหลายกว่า
กำลังโผล่ขึ้นมาแต่ดินได้นี่นะ
กำลังออก โอ้จะพักอะไรนี่ หลายหลายพอได้เก็บ
โอ้มันขนุนใหญ่เฮ้ย
ปีกายนี่ยังไม่ได้ทำนี่เด้อแมงขนูน
อันนี้แม่ขนุนใหญ่ ปีกายเนี่ยบ่ค่อยมีเนาะปีกายเนาะ
ปีกายนี่กูไปเยื่องก็เป็น นางจ่อยไม่ได้มี
นี่มึงแน่พี่น้องนี่
เคยเก็บมาทัน ด้วยกัน
นี่ อันนี้ก็ตัวใหญ่เลยนี่
ในเถียงนาน้อย เคยเถียง แมงหมุนก็มีเลย
นี่เห็นบ่พี่น้องเก็บแป๊บเดียวนี่
แมงหมุนก็มีเลยได้แมงขนุนหมุน
โอ้ได้ถ้วยเลยเด้นี่ อ๋อ ได้หลายเลยเนาะ ตอนนี้ชุมเพิ่นก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
เก็บไปเรื่อยๆพอได้เก็บมีพอได้เก็บ
เด้เฮ้ยมันขนุนดำ
แมงขนุนหมุนอะไรนี่
มน
มันออกแหละถ้าอยู่ในกระโคกก็ได้ไปหาเงือง มันน่าสิต่อกันอยู่เนาะ
อ่ะไปเบิ่งต้นไม้ดู
เพื่อพาดต้นใหม่เอาไม้เฮาบ่ยาว
ตอนนี้เขาเก็บไปเรื่อยๆเนาะ มีพอได้เก็บ นี่ เนาะ ดีดี ดีดีนี่กินเนาะมันขนุนดิบ นี่เนาะ นี่
มันขโมยนี่ก็ออกทั้งนู่นละโคกให้แม่มันขนุนใหญ่
เออ
เขียนนี้เนาะดีต้นใหญ่
มันขนุนใหญ่บ่ มันมีเพืองเนาะ มันตกลงก็หมุนเพืองเลย นี่พี่น้อง อ๋อหลายพอสมควรอยู่ต้นนี้เนาะ นี่ โอ้จ้ะ ลองมันก่อน นี่ นี่ เดี๋ยวจะให้บาจอนเพิ่นมาต่อยเนาะ ตอนนี้บาจอนเพิ่นก็มาพาดแล้วเนาะ
เงาไม่รุดลงมาทับหัว
ปลอมในไข่
เอารถ
เอาวะ ปลอมนะ
เอาปอม เอาก็อย่า
พี่ ดูพี่ อันนี้สิอยู่ในต้นมะคูนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ล้านเลย
นี่อ๋อมันจับกำอยู่ กินใบมะคูนไหม
โอ้ตาแดงอยู่
แดงอยู่เนาะ
หลายดิ
เดี๋ยวจะให้ว่าจอนเพิ่น อันนั้นลงมาเนาะไล่เพิ่นลงมา นี่แน่กำอยู่ อ๋อ อ๋อจัดการจัดการ
ตัวบนใหญ่นะ
แม่นตัวบ่ใหญ่ แต่มันตัวใหญ่เนี่ยโอ้คักแล้ว มันตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เก็บไปเรื่อยๆเนาะ นางเอกเพิ่นก็ได้ ห่างจากบ้านจุมเฮากับบ่ได้ไกลปานใดดอกพี่น้องใกล้ๆหนึ่ง ย่างมาแป๊บเดียวนึงก็ฮอด ทุ่งนาอันนี้สิเป็นนาเพิ่น สาวนุ้ยเนาะอันเนาะ ตอนนี้จุเพิ่นก็เก็บต่อเนื่องเนาะ
หลายขนาดเลยปีนี้
มีขนุนหลายเลยปีนี้เนาะ
ปีที่เก่าบ่ได้หลายนั่นนี่เด้
ปีนี้พ้นมาแต่หัวปีบ่หรือว่าจังใด
ปีกายนี่บ่ได้มีลายซำนี้
มีขนุนก็เลยขึ้น
มันบาปีแล้ววะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ม่วนได้เนี่ย
เก็บมันก็คักแล้วแม่
ดูเก็บ
นี่
ดูเก็บแล้วได้นะแบบนี้
โอ้แต่มีผาแยงนี่เนาะ คักแล้วนี่ ปูแล้วแบบนี้
โอ้โห
เนาะ กินก็อยากให้มันแบบ เหลือแหน่ ไอ้ตัวใดที่มันเหลือมันก็สามารถเอาไปขายได้ อันนี้อยู่ในต้นมะคูนเนาะพี่น้อง ลายพอสมควรอยู่ โอ้ดาแดงอยู่ เอาต่อยลงมา นี่เนาะ มันก็ร่วงลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ดีดี
โอ้ยไม่งอด
วางเด้อไม่งอด มันหักโตบ่ใหญ่เนาะ โตสำใดสำหนึ่ง
ไอ้กกคูณก็ใบโตแหละ มาแป๊บเดียวได้ลายเติบ
ได้ลายแล้วปะ
กินไหม
ก็ต่อ โอ้เบิ่งแล้วเบิ่งอีก นี่ หลายถ้วยเลย ยั่วๆอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง
มันขนมไปข้าง
แมงกะนูน คักเลยนี่ เฮ้ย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 
ลายแห้งเนาะปีนี้ พันดุเก็บพี่น้องเอ้ย
<laughs> แต่ดูเก่ง
ตัวน้อยแต่อร่อยเด้พี่น้อง
ใครเนี่ยเคยกินเนาะ
มัน
ใครเนี่ยเคยกินกระบอกกันมาเด้อ
แมงจีนูนคือกันแต่มันแมงจีนูนใบขามเนาะ
แม่นมันตัวน้อยเนาะ
แต่มันก็อร่อยเลย
มื้อนี้ออกการเลยมื้อนี้จุ่มก้อยตอนแรงคิดว่าฝนสิตกสิดอก อ๋อผ้าดังมาขนาดบุบบับบุบบับบุบบับ
เอาแบบเหลืองแห้งเลย
ลมพร้อม
มากมากมาก
จุดท้ายมาบ่ตก ไปตกทางอื่น ก็เลยได้ออกการแมงขนูนซะ เฮ้ยว่าคักขนาด พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง โตหลายนี่ กำอยู่ โต ขู่เด้มาโตของเราแบบนี้ นี่กำอยู่ตรงไหนเลย อ๋อสมเจ้า มาเก็บแมงขนูนช่วยกัน เอาขู่โตกันแล้วมั้ง มันโตเหรอเนี่ย ไป
ร่วมเข้าตาคน
บ่ได้ดอกแม่ตันลงดิน
แต่ลงดิ
มันไต่ขึ้นตามกกไม้
มันเนื้อ
ยังลงดิน
มันหกอยู่ตี้มึงเนี่ยพวก
เอามาหันลงหันลง
เห็นไหม
ตกกระสิเจ็บนะเดี๋ยวนี้ พี่น้องเลย ม่วนม่วนแล้วนี่
เต็มรถเลย
โอ้ย
แผ่นอยู่
หลายเก่งมัน
คนอื่นยังมาแตกตื่นไปได้ด้วยนี่
ปาโทโห
หลายอลีโลนี่ แนวนี้ว่าแมงขนูน
นี่มันเดียวพอเลยละ
อันนี้สิเป็นบอลสุดท้ายเนาะ
เมืองไหนพี่น้องกองเนี่ย
เก็บเจ้าเก็บบาน
จะโอนแล้วค่ะ โอ้ดีอยู่ ในหัวคนยังเต็ม
ใบมะขามต้นนี้มันแบบมันอ่อนพอดีกินเลยเด้
มันแซ่บเหมือนกัน
มันแซ่บพอดีกินเลย นี่หัวมันส่องอยู่ จะได้แต่ใบตองมันหลายเนาะ แต่ใบตองมันหลายนี่ก็คักแล้ว ถ้าสิเอาผ้าแยงมาผัดย่านบ่มี
เฮาเนี่ยบ่มีพะแยง
บ่อันนั้นมีอยู่อันนั้นเด้
พะตังหั่นเนาะ
ผ้าตังเฮาเด้
มื้อนี้เฮาเป็นมื้อแรกเด้จ้ะ
ลองเบิ่งซื่อๆเนาะ ลองมึงก็แบบ โอ้ เกิดคาดนะ
สั่งได้พี่น้องสั่งได้
สั่งได้วะ
เนาะ
กำลังเริ่มแบบโตแข็งแล้วนี่
กำลังแซ่บ
กลางเว้นมันก็ควยมันก็อยู่แถวนี้แหละเนาะ
มันกระโดดมัน ก็หมดแค่นี้
หมดแถวดินนี่แหละแถวนี้แหละ ยามกลางคืนมามันก็ออกเลย ก็ออกหากินใบไม้ใบตอก
หน้ามาทำหม่อมให้ลายเลย หน้ามาทำหม่อมให้ลาย
มื้อหน้าพู้นแหล้วไปหากาดใหม่
อื่นไปบ่
ชวนไปอีกเลย เห็นแมงขนูนลายชวนไปอีกเลยได้ ตอนนี้เฮาก็พอเลยเนาะพี่น้องนี่เนาะ แมงขนูนเฮาก็ได้ป๊าดโต
ลายเลย ลายหนึ่งลายลีลอพี่น้องเอ้ย
แต่จากถ้วยนี่
ลายสวยเลย
ป๊าดโหเนาะ
ได้ละ70 บาท
ถ้วยตัวใดเด้คะแนนขาย
ถ้วย 5,000 กีบ
ถ้วยละ20 บาทเนาะ
ถ้วยละ20 บาทถ้วยบักใหญ่ได้20 บาท กินจนอิ่ม
เฮาก็ มาก็โดนเติบเลยเนาะ ได้ชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ละชั่วโมง
นี่แมงขนูนจะมาก็ได้ ลายพอสมควรอยู่เนาะ
ก็กินกันเพื่อ
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในพ่อแม่พี่น้อง อย่าได้ก็ต้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ ไว้พอกันคลิปหน้าสบายดีเบิดสุขทุกคนเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
ไปกับภาพแมง ขนูนเฮานี่แหละหรือว่าแมงขนูนเฮานี่แหละ